สวัสดีทุกคนวันนี้ครับหรือเกมหรือเกม RimTHang นะวู้ซึ่งวันนี้ครับเป็นเกมของของเขาแบบร่วมใจกันสร้างนะ ระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับกับเอ่อจำไม่ได้เหมือนกันว่าอะไรฮะตอนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันโอเคเขาไปเลือกภาษาก่อนแล้วเลือกไทยเราเป็นคนไทยนะฮะชื่อเกมว่า RimTHang เลือกตัวละครเราเป็นผู้ชาย แล้วก็ตั้งชื่อตัวละครนะฮะเดี๋ยวจะตั้งชื่อว่าเกมโอเคโอเคฮะแล้วก็ต่อไปทรงผมสีผิวแล้วก็ชุดผ้ากันเปื้อนแล้วเมื่อทรงผมก่อนทรงผมผมก็จะเอาแบบไหนดีแบบนี้แล้วกันนะได้อยู่ไหมทุกคนอ๋อมันอ๋อมันปรับเปลี่ยนสีผมได้เอาสีดำนะฮะสีผิวก็อืมเป็นไหนดีดีดีกว่าชุดชุดนี้ก็อืมชุดแบบไหนดีทุกคนเอาไปชุดสีแดงนี่ละกันส่วนผ้ากันเปื้อนฮะเอาเป็นแบบแบบไหนดีทุกคนแบบนี้ละกันเออดูมีความแบบเป็นไทยๆขึ้นมาโอเคฮะยินดีต้อนรับสู่ RimTHang นะอะไรต่อร้านอาหารข้างทางเป็นอาหารข้างเล็กๆหาบนถนนอะไรเนี่ยความหลากหลายของอาหารไทยคุณจะได้เปิดร้านอาหารในสถานที่ที่มีชื่อต่างๆในกรุงเทพมาลองเริ่มกันเลือกสถานที่แรกแล้วซื้อร้านขนมจีนฮะเอ่อโหมีหลายร้านแฮะมีตังห้าร้อยเราต้องเปิดร้านขนมจีนก่อนไปได้ใจหรือไม่ที่จะสร้างร้านที่ตลาดน้ำในราคาห้าร้อยเหรียญโอเคเราเปิดที่ตลาดน้ำนะครับเรียบร้อยมีร้านขนมจีนแล้วต้องหาเงินเพื่อเปิดร้านเพิ่มร้านใหม่จะพร้อมมาอาหารใหม่มาขายขนมจีนกันเย้เราได้ขายขนมจีนในแต่ละสถานที่จะมีสิบด่านแต่ละด่านจะยากขึ้นเริ่มด่านที่หนึ่งก่อนโอเคฮะเงื่อนไขการผ่านด่านจะมีแบบหัวใจเมนูและคะแนนอันนี้ห้ามทำอาหารไหม้อันนี้ห้ามทิ้งอาหารห้ามส่งอาหารผิดให้ลูกค้าโอ้โหเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบวินาทีสามารถซื้อ booster เพื่อเพิ่มความสำเร็จได้โอเคฮะและปรับปรุงร้านเพื่อเพิ่มผลสำเร็จได้โอเค กดเพื่อว่าดูว่าปรับปรุงอะไรได้บ้าง ปรับปรุงแล้วจะได้เงินคะแนนมากขึ้นนะ หรือช่วยลูกค้ารอนานขึ้น ล้อเล่นกัน โอเค กดเริ่มเล่นครับ เรามาเปิดร้านขนมจีนกันนะทุกคน หุ้ยตื่นเต้น ว้าว ได้เปิดร้านขนมจีน ยินด้วยกับร้านแรก เปิดร้านแล้วมีเมนูอะไรบ้างขนมจีนเขียวหวานหวานหวาน เดี๋ยวเราไม่อ่านเลยเหรอ เดี๋ยว จะทำเป็นไหมเนี่ย มาแล้วลูกค้าคนแรก ขนมจีนแกงเขียวหวานหนึ่งจาน อ่าฮะ ขั้นตอนแรก แตกขนมจีนใส่จาน โอเค ยังไงอะ อย่างที่สองเอาแกงเขียวหวาน ไปโอเค แล้วก็แตะผักใส่ มีผักอะไรบ้างเนี่ย ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้างเนี่ย ได้แล้วใช่ไหม ได้ยังเนี่ย ผมว่าได้แล้วนะ เสิร์ฟให้เขาอ่ะ ตามเสร็จแล้ว เสิร์ฟไง และพริกแห้ง เสิร์ฟ อ๋อ ได้แล้ว โอเค ลูกค้าพอใจแต่ที่รูปเงิน โอเค ได้ตังค์แล้ว หืม จะทำเช่นเดิม What? กดที่รูปปุ่มหยุด ด้านขวาบน อ่ะฮะ กดที่เมนูอาหาร เมนูที่มีอยู่จะเพิ่มขึ้นในด่านต่อไป โอเค มาเปิดร้านกัน โอเค โอ้โห ลูกค้าแรกเป็นผู้หญิงเลยแฮะ เออ รับอันนี้นะคะ โอเค ได้ครับ หืม เราเตรียมไว้ก่อน ใส่เลยเนี่ย ไข่เกล็ดต้ม โอ้ ทำไมหลอดรถเร็วจัง เดี๋ยวดิ เฮ้ย เดี๋ยว ทำไงเนี่ย โอ้โห ไม่นะ ใส่แล้วบ้างครับ อันนี้อะ ใส่แล้วบ้าง ใส่มั่วไปเลย อันนี้ไหมครับ เดี๋ยวก่อนครับ ไม่นะ ทำยากจัง มาอ่าลูกค้าไป แล้วอะไรดีครับ แล้วเสร็จแล้วโอเคขอบคุณครับอุ้ยทำมาพอดีเลย ได้แล้วครับโอเคขอบคุณครับ อุ้ยทำมาพอดีเลยขอบคุณครับ ได้ตังค์มาแล้วทุกคนสิบแปดบาท my god โหลูกค้าเอา ร้านอันนี้ ร้านนี้ร้านนี้โอเค ไข่ต้มด้วย โห สงสัยพักก่อน ลูกค้าเออใส่เนี่ยแห้งเหรอ เดี๋ยวก่อนครับโอเคขอบครับเอ่อลูกค้าคนนี้ โอเคขอบครับ สามสิบบาทโอ้โหลูกค้าชาวจีนด้วย my god เอ่อ เอ่อเดี๋ยวออเดอร์ออเดอร์เยอะมากอันนี้โอเค ใส่ผัก เอ่อ แล้วใส่พริกแห้งได้ไหมได้แล้วโอเค วู้ ได้ตังค์แล้วโอเค อ้าวแพ้ ขอเริ่มใหม่ มาตั้งตัวไม่ทันอะ เตรียมไว้ก่อน โอเค ลูกค้าคนแรกโอ้ ต้องใส่ผัก แล้วก็ใส่ไข่ต้ม เอาเฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำไม่ได้ ว่าจานแรก โอเครู้ว่าคนแรก สั่งอะไร ตอนนี้ผมจะตั้งใจสั่งอันนี้แล้วก็ใส่ผักใส่ไข่ต้มใส่พริกแห้ง เย่ได้ตังค์โอเคเข้าใจเกมนี้แหละ พอเริ่มเล่นไปแล้วทุกคนใส่ผักไข่ต้ม มันใช่ไข่ต้มไปวะ ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็อันนี้พริกแห้งโอ้ขอบคุณครับ อุ้ย เราเริ่มเก่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มกัน ลูกค้าอันนี้ รอแป๊บนึงนะคุณลูกค้าโหหน้าตา ดูเร่งรีบมาก เดี๋ยวใส่ผัก ใส่ไข่ต้มใส่พริกแห้งได้แล้วครับ แล้วก็ลูกค้าคนนี้ก็เอาอันนี้ แล้วก็ใส่ผักไข่ต้มแห้งได้เลยครับ ใส่แกงนี้ แกงเขียวหวานฮะ แล้วก็ ผัก ไข่ต้มพริกแห้งเรียบร้อยได้แล้วครับ เอ่อลูกค้าคนนี้ใส่อันนี้แกงเขียวหวาน โอ้โห ลูกค้ามาเพิ่มขึ้นเลยขายดีนะเนี่ยเราเนี่ย ใส่นี้นี้ไข่ต้มได้แล้วครับ เรามาเปิดร้านขายขนมจีนกันก่อนนะทุกคน แล้วเราก็สามารถขายอย่างอื่นได้ โอเค แล้วก็ลูกค้าคนนี้ เอาคนนี้ก่อน เอ่อ ใส่อะไรเนี่ย อันนี้ โอเค อันนี้ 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 ได้แล้วครับ ขายดีเทน้ำเทท่า อ่า โอเคได้แล้วครับ ลูกค้าคนนี้อีกแล้ว ใส่ นี้ อันนี้ อันนี้ ได้แล้วครับ อันนี้ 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 ได้แล้วครับ เวลาใกล้หมดแล้วอะ เวลาหมดแล้ว อ้าว เนี่ยเวลามันขึ้นเหลือศูนย์แล้วนะ ใส่อะไรบ้าง อันนี้ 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 ได้แล้วครับ อันนี้ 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 โอเค ได้แล้วครับ วู้ ผ่าน วู้ ด่านสองแล้วทุกคน stage สอง น่าจะยากขึ้น ลูกค้าคนดีเอา โอ้ เอ่อ อันนี้ใช่ไหม แล้วก็ใส่ผัก อืม ใส่ไข่ต้มใส่พริกแห้ง ได้แล้วครับ เอ่อ เอาเหมือนกันเลย ชึบ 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 ได้แล้วครับ แล้วก็ เอาเหมือนกันเลยเหรอ อือฮึ ชึบ ชึบ ได้แล้วครับ ลูกค้าชาวจีนซะด้วย ไม่ธรรมดา โอเค เอ่อ มันไวขึ้นนะเนี่ย ไข่ต้มพริกแห้ง รอแป๊บนึงครับ โอเคได้ครับ ขอโทษครับที่ให้ช้านิดนึง ได้แล้วครับ ฝรั่ง เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ โอเค ต้มไม่ใส่ผักก่อน ได้แล้วครับ แล้วก็ลูกค้าคนนี้เอาอันนี้ ผัก โอเคได้แล้วครับเอ้ยไม่ใช่อันนี้โอเค ลูกค้าคนนี้เอาอันนี้ อ๋อไม่ได้ ทิ้งก่อนโอเค เอาอันนี้ ชึบชึบ โอเคไปเลยสองออเดอร์นะครับ ไปได้เลยครับขนมจีนของเราร้านอร่อยมากอ้าวแพ้อีกแล้ว อ๋อ มีให้ขายหลายอย่างนะทุกคนมีผัดไทยข้าวผัดกะเพราส้มตำก๋วยเตี๋ยวเลย มีทั้งหมดสิบด่านเราต้องทำไม่ได้เหรอ เราสามารถปรับปรุงร้านได้ เออเอา เอาเงิน ดีไหมเอาเงินดีกว่าโอเคฮะ ปรับแต่งประมาณนี้ก่อน ก็ เดี๋ยวมาเริ่มใหม่กัน ดูค่ะคนแรก อ่าเอาสั่งอันนี้ โอเคไข่ต้มก้อนนี้นะฮะเอาไปเลยครับ อ่ะคนนี้ก็สั่งอันนี้ ใส่ผักอันนี้อันนี้ได้เลยครับ เหมือนกันเลย โอเคได้เลยครับ ลูกค้าคนนี้ สั่งอะไรเนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้ได้แล้วครับ ลูกค้าคนนี้เขาสั่งอันนี้อันนี้อัน นี้นี้ได้แล้วครับ ลูกค้าสั่งอันนี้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  ได้แล้วครับ โอ้ มันไวขึ้นมากอะทุกคน อย่างยาก เออไหนเนี่ยออเดอร์นี้โอเค ออเดอร์นี้โอเค อืม สั่งอะไรครับโอเค อันนี้อันนี้ ข้อนี้โอเคได้แล้วครับ อู้ ลูกค้าดีมาก ชึบ อันนี้อันนี้ โอเคไปได้แล้ว อ่าลูกค้าเอาอันนี้ ใส่ผัก อันนี้อันนี้ ว้ายไม่ใช่ แต่ก็ได้ตังค์นะ แป๊บนึงนะครับคุณลูกค้าพอดีว่าออเดอร์มาผิดนะครับ โทษนะครับเอ่อ อู้ลูกค้าน่าเครียดแล้ว โอเค ลูกค้า โอ้ ได้แล้วครับ ได้แล้วครับ รับตังมา วู้ ผ่านนะทุกคน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับเราขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย